และนี่คือเบ็ด Trident เบ็ด Trident ใช่แล้ว อ่า อ่า ตอนนี้ผมอยู่กับเทนโดนะครับ เราเพิ่งตกปลา Midnight Axolotl ได้สดๆเลยก็เลยรีบมา เปิดประตู Trident มีออโรราพอดีก็เลยตกได้นะฮะ ผมมี Enchant Relic ครบอยู่แล้ว ผมก็เลยใส่เข้าไปยัดเข้าไปเลยห้าอัน แล้วก็ เข้าไปซื้อเลยฮะ ขอแจ้งทุกคนก่อนในเซิร์ฟเวอร์ว่ามีประตูเปิดแล้วนะฮะ ส่วนในที่เห็นในกลุ่มคอลนะครับ มีตะวันนะฮะ ตะวันอาคิลานะครับ กด Subscribe ช่องตะวันอาคิลา เขามีเบ็ดนี้อยู่แล้วเขามีคนอื่นเปิดให้ แต่นี้เราเปิดเอง แต่ผมก็ช่วยเทนโดด้วย เขาเรียกว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ล้อตะวันได้ทั้งโรงเรียนเลยครับอย่างนี้ โอเคฮะ ขอไป enchant ก่อนนะ บ๊ายบายครับ และนั่นจะเป็นสิ่งแรกที่เรามาทำในคลิปวิดีโอ Fisch วันนี้ เบ็ด Trident ซึ่งเรามีอยู่แล้วนะฮะ ในคลิปเมื่อสักครู่นี้ผมมาอัดคลิปไปสักพักแล้วขี้เกียจตัดคลิปโทษครับ ซึ่งบางคนก็หลายคนแหละฮะ น่าจะงงนะฮะว่าทำไมผมถึงมาลงคลิปแรกใน Fisch ถึงเป็นขนาดเบ็ด Trident ทำไมไม่ลงคลิปกันก่อนเลยแล้วอยู่ดีๆลงเบ็ด Trident มาเลยนะฮะ ก็เพราะว่าผมอะแอบเล่นมานานแล้ว แล้วก็ผมคิดว่าอยากลงหลายครั้งแล้ว แต่ว่ามีปัญหาไหมนู่นไหมนี่วิดีโอใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ ซึ่งเบ็ด Trident อันนี้ ตอนแรกผมไม่ได้จะทำเองอย่างในคลิปนะฮะ คือตอนแรกผมตอนแรกผมก็จะฟาร์มฟาร์มเองอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่ามีตอนนั้นเพื่อนผมไลน์มาบอกครับว่า เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วประตูเบ็ด Trident เปิด ผมก็เลยรีบเข้าไปแล้วก็กะจะไปซื้อนะฮะ แต่ว่าพอผมไปถึงปุ๊บ พอผมเข้าเกมจอยเข้าไปแล้วอ่ะ เพื่อนผมก็พิมพ์เข้ามาในแชทในเกมฮะว่า อ๋อไม่ทันแล้ว แล้วตอนนั้นเพื่อนผมเขาซื้อไปแล้วก็เลยประมาณว่าโดนเพื่อนอวดอยู่อย่างนั้น แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่า เพราะเราก็ได้เรื่องอวดใหม่ที่จะมาอวดคุณตะวันอาคิรากันแล้ว นั่นก็คือ ผมทำเอง ผมทำเบ็ด Trident เอง ผมทำเอง ผมทำเอง เบ็ด Trident อันนี้มากับ Bestiary ของ Bestiary นะครับ โทษครับ ผมไม่เก่งอังกฤษนะ Bestiary ของ Desolate Deep ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือต้องตกปลาทุกตัวในโซนใต้น้ำนะฮะ แต่ว่ามันดูพูดพูดแล้วมันฟังดูง่ายๆนะ แต่ว่ามันไม่ง่ายเลยครับ คือตอนแรกอะตอนแรกก็ดูไปได้สวยมากเลยนะ เพราะว่าตอนนั้นผมตกกรงปูได้ เอากรงปูแล้วก็ไปตกไอ้ทุ่นระเบิดอะครับ แป๊บเดียวไม่ถึงร้อยกรงปูอะตกได้เลย แต่ว่าเพื่อนผมคนอื่นสามร้อยกว่ายังไม่ได้เลย ผมเลยรู้สึกว่าผมโชคดีในนั้นมาก แต่ว่า หลังจากนั้นก็มันก็เริ่มไม่ค่อยเป็นใจละ ตอนนั้นหลังจากนั้นมาผมจะตกพวก rare พวก unusual อะไรอย่างนี้ไปครบนะฮะ เหลือ legendary สองตัว แล้วก็ Emperor Jellyfish ที่เป็น mythic นะฮะ คือตอนนั้นอ่ะ ผมไม่ได้อะไรเลยมานานมากๆ ตอนนั้นคือเกือบเลิกไปแล้วฮะ แต่ว่า จอยตอนนั้นจอยเซิร์ฟเวอร์ไปหนึ่งตกปลาปกติ มีคนเปิดออโรราผมก็เลยจะไปตกปลาต้องตกต้องตกให้ได้ แล้วผมได้นะ ผมมันมี Emperor Jellyfish มาติดเราอยู่สองตัว แต่ว่าผมทำหลุดทั้งคู่เลย ผมทำหลุดทั้งคู่เลยอะแล้วก็เกือบจะเลิกไปอีกรอบหนึ่งนะ แต่ว่า ตอนนั้นก็ตกปลาอยู่ดีๆอีกเหมือนกัน ไม่มีออโรราไม่มีอะไรเลย แต่ผมใช้เบ็ดใช้เหยื่อถูก ตัว Emperor Jellyfish เขาจะใช้เหยื่อเป็น magnet นะฮะ แล้วก็เหมือนถูกฤดูด้วยแหละตอนนั้น ผมได้ Emperor Jellyfish ในช่วงที่ไม่ใช่ออโรราและตอนนั้นผมดีใจมาก คือตอนนั้นผมทำหลุดไปตั้งสองตัว และผมมาได้ตอนที่ไม่ใช่ออโรราด้วย ตอนนั้นนี่คือ โอ้โห สุดยอด แล้วหลังจากนั้นผมก็ ตกไอ้ Barbed Shark ได้ด้วยเป็นออโรราเป็น Legendary อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ตัวเดียวแล้วก็คือ Midnight Axolotl นะครับ ถ้าคุณได้ดู short ตอนเริ่มคลิปไปแล้ว ผมจะบอกว่า ตอนนี้ผมได้เบ็ด Trident น่ะ ผมเพิ่งตกได้ ไม่ Midnight Axolotl มาสดๆเลย ซึ่งจริงนะฮะ ตอนนั้นผมกำลังจะผมก็ยังตกอยู่ดีๆเหมือนกันออโรรามาอีกแล้วออโรรามาอีกแล้ว แล้วผมก็ตก ตก Legendary ได้สองตัว ตัวแรก ตัวแรกเห็นเปอร์เซ็นต์ speed แล้วไม่ใช่ ก็เป็นไอ้ Barbed Shark แต่ว่าตัวที่สอง ผมเห็นตัวลบ progress speed มันแปลกๆ มันเจ็ดสิบมันก็หกสิบเนี่ย ผมก็เลยให้เทนโดเพื่อนผมในคลิปอะครับ ที่เขาซื้อเบ็ดพร้อมกับผมลงโดดลงไปดูเขาโหลดลงไปดูให้แล้วก็บอกว่า ใช่มันเป็น Midnight Axolotl แถมมันเป็นออโรราด้วย แล้วก็ผมก็ตกได้นะ มันไม่ได้ตกยากอะไรขนาดนั้น แล้วก็พอตกได้มาก็รีบไปเอา Trident อย่างในคลิปเลยฮะ แต่ก็หลังจากนั้นนะขอกระซิบนิดนึง หลังจากนั้นผมก็นั่น พอผมได้เบ็ด Trident แล้ว ผม ขายปลาทุกตัวที่ตกได้ในนั้น Emperor Jellyfish Barbed Shark Midnight Axolotl ผมขายเรียบ ขายหมด แล้วถ้าถามว่า sea mine ล่ะขายหรือเปล่า sea mine ขายไปแล้วนะคะ ตอนแรกตอนที่ตกได้ผมเผลอขายไปแล้วเพราะผมไม่ได้รู้ว่าผมตั้ง auto sell mythic ไป ขายหมดแล้วพอขายหมดแล้วก็ได้เงินมาไป enchant นะ อย่างที่เห็นในตอนนี้ที่ผมตกปลาอยู่นะครับผม enchant ได้เป็น Scrapper ตอนแรกผมไม่ได้อยากได้เลยนะ แต่ว่าพอใช้ใช้ไปใช้ใช้มาเออมันก็ดีนะ เพราะว่าเบ็ด เพราะว่าเหยื่อมันก็ไม่หมดได้มันหมดช้า แต่ว่าถ้าคิดว่าสมมุติว่าถ้าผมจะไป enchant มาอีกอะ่ะ ผมจะไม่ใช้เบ็ด ผมจะไม่ใช้เหยื่อเลย เพราะว่าปกติผมเป็นคนไม่ใช้เหยื่ออยู่แล้ว แต่ว่าพอเห็นมี Scrapper ก็เลยอ่ะอ่ะลองใช้ไปแล้วกัน ประมาณนั้นครับผม งั้นตอนนี้ผมอยู่ที่ Ancient Isle นะฮะ สิ่งที่ยากที่สุด ยากที่สุด ยากที่สุด ย้ำว่ายากที่สุด ยากที่สุดในใน Fisch ที่ผมเคยเล่นมาทั้งหมดก็คือ ไม่ใช่เบ็ด Trident ครับ มา set spawn ที่ Ancient Isle หลุดเน็ตหลุด เข้ามาถึงปุ๊บเน็ตหลุด หลุด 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 คือหลุดไปประมาณห้าหกรอบนะตอนแรกผมคิดว่าคราวหลัง set spawn ไว้ที่เกาะใกล้ๆ แล้วก็นั่งเรือมาเลยละกันปิดปิด performance mode mode ไว้ เพราะว่าเวลาเราเข้าปุ๊บมันจะเปิดปั๊บ แต่ว่าตอนนั้นเรา set spawn ได้พอดี ก็กลายเป็นว่าช่วงนั้นอะผมเข้ามาปุ๊บ ผมเข้าเกมมาปุ๊บมันจะหลุดเลยเพราะว่า performance mode มันเปิดอยู่ แล้วเครื่องผมมันรับ perform performance mode ไม่ไหว หลังจากนั้นผมก็เลยไม่ได้เล่นสักพักเลย แต่ว่าพอเรามาเข้าใหม่อะมันแต่นี้มันก็กลายเป็นปิดให้แล้วนี่นา เพราะฉะนั้นก็เลยเข้ามาอัด footage ตกปลานี้ได้ให้ได้นะ แต่ว่าอ่าเป้าหมายต่อไปของเราคือ Rod of the Depth นะครับ เราจะทำไปพร้อมกับตอนอาคิรานะ แล้วก็อ่าผมเป็นคนเดียวนะ ผมเป็นคนเดียวในกลุ่มที่ไม่มีเบ็ด King Rod คือทั้งเทนทั้งเทนโดนะครับ และก็ตะวันอาคิราเนี่ยเขามี King Rod ก่อนกันทั้งคู่เลย แต่ว่าผมไม่มีเออกว่าผมจะรู้ว่า King Rod มันทำยังไง ผมได้ Trident มาแล้วอะแต่ผมก็คิดอยู่ครับว่าจะทำ King Rod ก่อนดีไหม ผมคิดว่าผมจะทำ โอเคนะเป้าหมายของเราคือเราจะทำ King Rod ก่อน แล้วพอเราได้ King Rod แล้วเราจะไป เพราะว่าผมจะไปตกไอ้แมกลาดอนนะฮะ แล้วก็ถ้าได้ แต่ผมว่าไม่ได้หรอก ผมไม่ได้หรอก แล้วก็พอได้ King Rod แล้วผมก็จะใช้ ผมก็จะไปตกไอ้พวกนี้ แล้วก็ใช้ Trident ตกต่อ แล้วก็เอาไปทำ Rod of the Depth นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับใน Rod of the Depth น่าจะสักพักเลยนะ แต่ว่าถ้าช้าขนาดนั้นผมก็อาจจะอ่าอาจจะประมาณว่าถ่ายคลิปตกปลาเล่นๆมาให้ดูนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะจะลงคลิปอะไรละ แต่ว่าอาจจะลง King Rod ครับ โอเคฮะ ไปละ บ๊ายบาย Subscribe.